สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมนะครับ ผมนายราชภูมิรุชาดา แล้วก็เพื่อนๆอ่าวันนี้เราจะมาทำการติดตั้งโปรแกรมแอนตี้ไวรัสแล้วก็การถอนโปรแกรมแอนตี้ไวรัสนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับอ่าแล้วก็เข้าไปเนี่ยก็ผมโหลดมาเสร็จมาแล้วครับ แล้วก็ไปที่อันนี้ครับ Avira นะครับ มันเป็นตัวดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งโปรแกรมกด accept and install นะครับ Yeah รอโหลด รอจนกว่าจะโหลดเสร็จนะครับ อ่าดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ การลงโปรแกรม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ในไดรฟ์นี่ผมเซฟไว้ในไดรฟ์ดีนะครับ อ่าอ่าเข้าไปดูกัน นี่นะครับ My Avira เห็นไหมครับ โปรแกรมเสร็จสิ้นแล้วครับ แล้วก็เราจะมาสอนวิธีการถอนโปรแกรมกันนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เดิมเลย มันจะเป็นตัวติดตั้ง แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะลบนะครับ กดนี้นะครับ uninstall นะครับ เป็นการถอนโปรแกรมทั้งหมดเลยนะครับ อ่า เรากดเข้าไปรอจนกว่าจะสด เอ้ย จะสด <laughs> จะโหลดเสร็จนะครับ เพื่อนหลายคนอาจคิดว่ากด delete แล้วมันจะลบโปรแกรมนี่ไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าเข้าไปนี้ครับ เออมันคือยังไงอะเอ่อถ้าเสร็จแล้ว เออช่างมัน ถ้าเสร็จแล้วก็โอเคนะครับ เป็นการถอนโปรแกรมทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จสิ้นการรายงานครับ สวัสดีครับ